สลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีลูกๆห้องป หนึ่งทับหนึ่งทุกคนนะคะ ในชั่วโมงนี้นะคะ เรามาพบกับครูเปิ้ลในวิชาภาษาไทยนะคะ ซึ่งภาษาไทยในชั่วโมงที่แล้ว เราได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรไปเอ่ยอ่าเก่งมากเลยนะคะ นั่นก็คือฝึกอ่านรู้จักคำนำเรื่องและเนื้อเรื่องของบทที่ห้ากันไปแล้วนะคะ ชื่อว่าอะไรคะบทที่ห้าอ่านะคะ ชื่อว่า ไปโรงเรียนนะคะ ลูกๆคนเก่งของคุณครูกลับไปฝึกอ่านซ้ำย้ำทวนกันบ้างหรือเปล่าเอ่ย เก่งมากเลยนะคะสำหรับลูกๆคนไหนที่กลับไปฝึกอ่านซ้ำย้ำทวนหนังสืออยู่บ่อยๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะให้ลูกๆนะคะ ไปทบทวนเนื้อเรื่องของบทที่ห้าไปโรงเรียนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าจะมีเนื้อเรื่องอย่างไรนะคะ และสนุกสนานกันแค่ไหนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันเลยนะคะ
ไปโรงเรียน สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในคาบเรียนนี้ เราจะมาเรียนเรื่องไปโรงเรียน แต่ก่อนอื่น เรากลับไปทบทวนคำศัพท์กันก่อนนะคะ ตามมาพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มจากคำแรกคือ เข้า คำว่าเข้า หมายถึง อาการที่เคลื่อนไปข้างใน หรือทำให้เคลื่อนไปข้างใน หิ้ว คำว่าหิ้ว หมายถึง จับ หรือถือให้ห้อยถ่วงลงมา เรียน คำว่า เรียน หมายถึง เข้ารับความรู้จากผู้สอน ปิ่นโต คำว่า ปิ่นโต หมายถึง ภาชนะสำหรับใส่ของกิน ซ้อนกันเป็นชั้นๆ มีหูหิ้วได้ กระเป๋า คำว่ากระเป๋า หมายถึง เครื่องใช้สำหรับใส่สิ่งของ โรงเรียน คำว่าโรงเรียนหมายถึงสถานที่ศึกษาเล่าเรียน หน้า คำว่าหน้าหมายถึงส่วนของศีรษะตั้งแต่หน้าผากลงมาจดคาง หนังสือ คำว่าหนังสือหมายถึงข้อความที่พิมพ์หรือเขียนแล้วรวมเป็นเล่ม โบกมือ คำว่าโบกมือหมายถึงแกว่งมือทำสัญญาณ ภูผา เดิน หน้า ใบโบก ใบบัว เดินตาม ใบโบก หิ้ว ปิ่นโต ส่งเสียง ร้อง น้องๆลองทายสิคะว่าใบโบกส่งเสียงร้องอย่างไร ระหว่างแป๋นแป๋นกับเอิร์กเอิร์ก และคำตอบที่ถูกก็คือใบโบก หิ้ว ปิ่นโต ส่งเสียง ร้อง เอิร์กเอิร์กค่ะ กระดึง ดัง โป๊กเป๊ก ใบบัว หิ้ว กระเป๋า ส่งเสียง ร้อง แอ๊กแอ๊ก น้องๆ คะ เสียงกระพวนมีเสียงดังอย่างไร ระหว่าง กรุงกริ๋ง กับ กริ๋งกริ๋ง ถูกต้องค่ะ เสียงของกระพวนดัง กรุงกริ๋งค่ะ ภูผา พา ใบโบก ใบบัว ไป โรงเรียน พอ ถึง โรงเรียนลูกช้าง ใบโบก ยื่น ปิ่นโต ให้ภูผา ใบบัว ยื่น กระเป๋า ให้ภูผา ช้างน้อย โบกหู ให้ภูผา ภูผา โบกมือ ให้ช้างน้อย ช้างน้อย เดิน เข้า โรงเรียนลูกช้าง ภูผา เดิน ต่อไป ที่โรงเรียน ของภูผา ไปเรียน หนังสือ
เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกกันหรือเปล่าเอ่ยนะคะ ซึ่งลูกๆทราบแล้วใช่ไหมคะว่ามีใครไปโรงเรียนกันบ้างนะคะอ่าใช่แล้วค่ะ ใบโบก ใบบัวนะคะ และภูผาต่างไปโรงเรียนกันนะคะ ซึ่งภูผาไปส่งใครคะอ่าไปส่งใบโบกใบบัวที่โรงเรียนของลูกช้างใช่ไหมคะอ่าแล้วก็ในระหว่างทางนะคะ ใบโบกก็ได้หิ้วปิ่นโตนะคะ ส่วนใบบัว ใบบัวหิ้วอะไรคะ หิ้วกระเป๋านะคะ ใบบัวหิ้วกระเป๋า เมื่อทั้งสามไปถึงโรงเรียนลูกช้างนะคะ ใบโบกใบบัวก็ได้ยื่นปิ่นโตและกระเป๋าให้ภูผาใช่ไหมคะ แล้วลูกช้างทั้งสองก็โบกหูให้ภูผา ส่วนภูผาก็โบกมือนะคะ ให้ลูกช้างนะคะ แล้วลูกช้างทั้งสองก็เดินเข้าโรงเรียนไป ส่วนภูผาก็เดินต่อไปที่โรงเรียนของภูผาเองใช่ไหมคะ เพื่อ เพื่อไปทำอะไรเอ่ยที่โรงเรียน อ่า เพื่อไปเรียนหนังสือนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาทำแบบฝึกหัดกันในหนังสือทักษะภาษานะคะ ในหน้า เจ็ดสิบสี่ และหน้า เจ็ดสิบหก และ เจ็ดสิบเจ็ด นะคะ ให้ลูกๆเปิดหนังสือทักษะภาษากันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาอ่านหน้า เจ็ดสิบสี่ นะคะว่าคุณครูจะให้ลูกๆทำอะไรกันบ้าง ข้อห้าไทย อ่านประโยคและขีดเครื่องหมายถูกในสี่เหลี่ยมให้ตรงกับภาพ ซึ่งคุณครูจะมีรูปภาพมาให้ลูกๆสามภาพด้วยกันนะคะ ให้หนูดูภาพเลยนะคะว่านั่นคือภาพของอะไรนะคะ ตัวอย่างเช่น ภาพนี้เลยนะคะ ลูกๆว่าเป็นภาพของใครคะ และกำลังหิ้วอะไรอยู่เอ่ย เก่งมากเลยนะคะ ก็คือใบโบกใช่ไหมคะ กำลังหิ้วปิ่นโตอยู่ เพราะฉะนั้นให้ลูกๆทำเครื่องหมายถูกนะคะ ในสี่เหลี่ยมหน้าประโยคที่ว่าใบโบกหิ้วปิ่นโตนะคะ ต่อไปนะคะในหน้า เจ็ดสิบหก ข้อที่เจ็ดไทยนะคะ ให้อ่านคำตามภาพนะคะ และเขียนคำตอบนะคะ ในหน้า เจ็ดสิบเจ็ด เลยนะคะ คุณครูจะให้รูปภาพและคำมาทั้งหมด หก คำด้วยกันนะคะ ให้ลูกๆฝึกอ่านก่อนนะคะ เมื่อฝึกอ่านเสร็จแล้วนะคะ ให้มาเขียนตอบคำถามในช่องว่างที่หน้า เจ็ดสิบเจ็ด นะคะ หน้านี้เลยนะคะ อ่า ยากไหมเอ่ยสำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ เมื่อนักเรียนทำการบ้านเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมส่งคุณครูในไลน์ส่วนตัวด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ฝากลูกไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ชั่วโมงต่อไปค่ะ